ไม่มีที่วิ่งเลยเหรอครับ หืม นอนเหงาเลย ต่างคนต่างจ้องกันเลย ไม่มีที่ไปเลยเหรอครับ เฉยเลย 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 หืม โดนผูกแล้วเฉยเลย อยากออกมาดีนี่ มาข้างนอกต้องโดนผูก ม่อนจ้องแร็ก แร็กจ้องม่อน อยู่กันคนละมุม อยู่กันคนละมุมเลยครับ <laughs> หน้าตุ๊บปุ๊ หน้าตุ๊บปุ๊ นอนยังไง
จะที่กรมที่ดินนี่ปวินามัยต้องไปดูเลยนะ
ค่ะ
ปวินามัยบ่ายคอยของเราเนี่ย แล้วยังมีอะไร หลอกลงทุนเทรดหุ้น
แล้วก็ romance scam
นี่ฮะท่านผู้ชม ส่วนอีกอาคารหนึ่งที่อาคารK2พบคนไทย15 คน
ตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีค่ะ
รวมถึงขยายผลหาบอสชาวจีน พบ3ราย ขอหมายจับแล้ว2ราย เป็นระดับบอสชาวจีนที่สั่งการและกำหนดการจ่ายเงินรวมถึงกำกับดูแลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เบื้องต้นเนี่ย
มีการสเก็ตภาพจากคำให้การของผู้ต้องหาจนออกหมายจับได้เนี่ย2ราย อีก1รายอยู่ระหว่าง
Bright me. Bold me. Complete me. Love me. Rock me. You and me. Best of me. เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Mac Jeans.
ความผิดอีกต่อไป หมายความว่าไปขายชาติแท้ๆ แต่ดันกลับมารับบทเป็นเหยื่อ ทางจเรตำรวจแห่งชาติบอกมันจะต้องมีอีกต่อไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาตัวที่ท่านใช้คำนี้เลยนะ จะเอาตัวคนไทยขายชาติเหล่านี้มาลงโทษในประเทศไทยในข้อหาสำคัญ โดยเฉพาะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและความผิดอื่นทุกข้อหาอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุด ต่อจากนี้
ถ้ามีโทร
ไปไหนครับ ต้องล่ามไว้เลย แล้ววิ่งออกประตู จะไปไหนครับ หืม แล้วคุณจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ร้องทำไมครับ โดนผูกไว้เหรอ ฮะ ไม่ผูกไม่ได้เหรอครับ วิ่งอย่างเดียวเหรอครับ ลงมา อย่าดื้อ ไม่ผูกไว้เลยครับ